Duh. Duh. Hello?
Sorry ass DJ.
วันนี้มางานอะไรครับพี่
มางานเลี้ยงรุ่นครับ
วันนี้เรามางานอะไรกันครับ
ไม่รู้ครับ
เพื่อนเลยอะ อะไรขอกอดเซเลบไม่เซเลบไม่ให้กอด ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปวิดีโอ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
หัวเก่า
อันนี้ผัวเก่าเหรอ
หัวเก่าในงานหลายคน
ได้กันตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เรียนอยู่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีใจไหมครับที่มาเจอเพื่อนๆอีกครั้ง ทำไมทำหน้าเสียใจอะครับพี่
กูยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อเหรอ เยี่ยมครับ นี่เป็นสาวสวยในรุ่นของเราเลยนะครับ
สวยสุด
ครับผมสวัสดีครับพี่นนท์ครับพี่นนท์นี่เตะบอลมาเพิ่งเสร็จเลยไหมครับ แล้วไม่ต้องชูนิ้วกลางให้ผมเลยครับพี่ผมทำอะไรผิด
เรียบร้อยครับผม
เพื่อนเมายังพี่ลิฟ
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะแล้วอะไรเยอะเมีย
เบียร์เบียร์
อ๋อเมียเบียร์ สวัสดีครับมางาน reunion มีอะไรพิเศษมาไหมครับ
มึงอะมีอะไรพิเศษมา
อะไรครับพี่โอ้โห ไหนเบ่งกล้ามกันนี่ โอ้โห โอ้โหมาสายแล้วเราเนี่ย
มาเช้ากว่าจะมาได้
เดี๋ยวใครสั่งมาใครสั่งมา วายอะไรกันเนี่ยผู้สูงอายุโวยวายอะไรกันเนี่ยผู้สูงอายุ ฮะผู้สูงอายุโวยวายอะไรครับ รวมตัวผู้สูงอายุรวมตัวผู้สูงอายุ เอาเฮียครับเฮียครับ เพราะคุณเลยครับต้องเริ่มใหม่ครับเพราะคุณเลยครับเพื่อนใบครับ พี่ใบปิดปากไปด้วยพี่ใบครับพี่ใบพูดอะไรหน่อยครับคิดถึงคิดถึง